เอาแบบ3 เมตรคูณ4 เมตรก็ได้
เนาะแล้วเขาบอกว่าถ้าพื้นเดินขึ้นมาออดแอดออดแอดเราเปลี่ยนเป็นไม้อัด
อืม
อันนี้มันไทยบ้านของจริงเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมแล้วราคาคือจับต้องได้
อืม อืม
เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมตอนนี้นะเรามาอยู่กันที่ร้าน ต้นแก้วซุ้มไม้ไผ่แยกนครชัยศรีนะครับ
ค่ะ
ถามว่ามาทำไมที่นี่นะ มาดูบ้าน
ใช่ บ้านเดี่ยวด้วย
บ้านเดี่ยวด้วยเหรอแม่ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราซื้อที่แล้ว
เราก็เลยมาหาดูแบบบ้านเดี่ยวก่อน
บ้านเดี่ยวเลยเหรอ
บ้านเดี่ยว
วันนี้ก็มาดูกันที่นี่เพราะว่าเราซื้อที่นครปฐมใช่ไหมแล้วเสร็จตรงนี้มันคือแถวนครชัยศรีมันใกล้กันนะครับ
ใช่ อ่าฮะ
ก็เลยแวะมาดูนะครับ นี่เลยก็นี่แหละเป็นบ้านไม้ไผ่นะครับ
อ่า
เข้ามาดูปุ๊บเฮ้ยแม่บอกชอบ แล้วราคานี่คือจับต้องได้ ใช่ไหมถือว่าโอเคเลยนะแม่นะ
ใช่ เนี่ยแหละบ้านเดี่ยวของแม่เดือน <laughs> ใช่
บ้านในฝันเหรอ เฮ้ยมันเรามาแนวเกษตรเราก็ต้องอยู่กันแบบอย่างนี้นะแม่นะ
อืม
มาเดี๋ยวเริ่มดูก่อนเลยเมื่อกี้เข้ามาแล้ว อันนี้แม่เจออันนี้ก่อนเลยนะครับแม่เดือนเดินเข้ามาแม่เดือนบอกว่าชอบอันนี้มากนะครับอันนี้จะเป็นชิงช้า
อ่า เดี๋ยวลองนั่งให้ดู
แม่เดือนบอกว่าอันนี้ชอบมากอยากได้ไปไว้ในที่สักอันหนึ่ง
ใช่ มันโยกได้จริงนะเนี่ย เออ
เราดูแข็งแรง
อ่าฮะ
ไม้ไผ่เขาก็คือแบบวัสดุอย่างดีเลย
ใช่ ลำใหญ่มากดูดิ เออ
ใช่ไหม
นะก็ดูดี
แม่ชอบไหมอันนี้
ชอบ
ถ้ามีที่เดี๋ยวเราถมที่เสร็จปุ๊บจัดที่ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอาจจะยกไปวางในที่ของเรานะครับ
อ่า ใช่
ถือว่าโอเคนะ
อืม
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าด้านในไปเดี๋ยวไปดูโน่นพี่เจ้าของก็อยู่โน่นแม่ ไปเดี๋ยวไปขอคำปรึกษาพี่เขาหน่อย
ได้
ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่บ้างเนาะตอนนี้เราอยู่กับพี่อะไรครับเนี่ย
ต่อยครับ
ผมอยากได้บ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยนอน3 คนเนี่ยพี่ต่อยแนะนำอันไหน
จะเป็นบ้าน บ้านลูกกรงครับจะดีหน่อยจะขนาดใหญ่ตัวห้องจะใหญ่
แบบไหนครับ
สามคน พอดีมันไม่มีของให้ดูครับจะตัวห้องจะใหญ่กว่านี้นิดนึงอ๋อ
อันนี้ขอเข้าไปชมได้ไหมฮะได้นะขออนุญาตนะครับแม่เดี๋ยวขึ้นมาดูกันต้องถอดรองเท้าไหมพี่
ได้ อ๋อไม่ต้องถอดก็ได้ครับ
อ๋อไม่ต้องถอดก็ได้นะมา อุ้ย วัสดุทุกชิ้นนี่น่าจะมาจากไม้ไผ่หมดเลย
ใช่
อาจจะมีเป็นเหล็กบ้างเป็นบางอย่างอย่างเนี่ยตัวล็อกใช่ครับ
อืมไอ้กรประตู
ก็ถือว่าโอเคนะแม่
ใช่
หลังนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่
25,000ครับจะมีระเบียงด้านข้างต่อด้วยครับ
อ๋อมีระเบียงให้ด้วย
ครับ
ครับแม่เดี๋ยวลงไปดู ถ้าสมมุติเราอยากได้3x4ก็ได้
ได้ครับสั่งติดตั้งได้ครับ
เราสั่งได้ อ๋อเราอยากได้ตัวบ้านใหญ่ๆหน่อยก็ได้
ได้ครับอยู่ที่การใช้งานลูกค้าครับว่าอยากได้ใหญ่
นะครับ ครับผม แล้วไม้ไผ่ที่ใช้นี่คือไม้ไผ่อะไรอะพี่
ไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่มาจากเหนือครับมาจากลำปางครับ
ครับ
ใช่ครับมันจะแข็งแรงกว่าพวกไม้ไผ่พวกเมืองกาญครับ
ครับอ๋อมจะดีกว่า
เพราะว่าเวลามันโดนแดดแล้วมันจะแตกครับ
แล้วพวกนี้ทำจากอะไรอะพี่
นี่เป็นไม้ ไผ่อัดกาวครับ
ไม้ไผ่อัดกาว
ใช่ครับใช้เครื่องอัดกาวครับ
ครับ
อันนี้เขาสานมาก่อนแล้วก็อัดกาว
พวกนี้ถ้าโดนฝนนานๆเป็นไรไหมพี่
ต้องพ่นเคลือบกันด้วยครับกันพวกเชื้อราครับไม่งั้นมันจะเป็นเชื้อราครับถ้าเราไม่ได้ดูแลเลย
ครับ ครับอ๋อก็คือต้องเหมือนเคลือบแลกเกอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเครื่องแลกเกอร์ช่วยครับ
ครับผม
สัก6 เดือนพ่นทีหนึ่งก็จะดี
อันนี้พี่มีบริการไว้พ่นให้ไหม
มีครับถ้าลูกค้าอยากให้ทางร้านไปติดตั้งให้ก็ได้ครับไปพ่น
อ๋อก็คือโทรแจ้งเลยแล้วก็เดี๋ยวไปดูแลให้แพงไหมพี่ค่าใช้จ่าย
โทรแจ้งได้ ไม่แพงครับรอบก็ประมาณ500ประมาณนั้น
ฮะ ไปพ่นให้อ่ะนะแล้วมันคุ้มค่าน้ำมันเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อระยะที่เราวิ่งส่งอยู่แล้วสามารถไปดูแลให้ได้
ระยะใช่ครับแล้วบางทีเราผ่านไปอย่างเงี้ยครับเราแวะไปได้ครับ
ครับแล้วเรื่องของมอดอ่ะพี่ไม้ไผ่กับมอดเนี่ย
เราต้องพ่นสัก3 เดือนพ่นทีหนึ่งครับ
อันนี้มีบริการด้วยไหม
มีครับพี่
ครั้งละ
ครั้งละ ต้องดูปริมาณ ว่าเราพ่น
เท่าไหร่ใช้เยอะแค่ไหนอ๋อแล้วก็มีค่าบริการ
ใกล้ใจใช่ครับ ครับ
แล้วก็หลังคาเหรอพี่ถ้าสมมุติแบบเอ้ยมันเริ่มเก่าแล้วเราสามารถเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้ครับทุก3 เดือน3 ปีเปลี่ยนรอบหนึ่งครับพี่หลังจากจะอยู่ได้ประมาณ3
อืมมีบริการเหมือนกัน
มีครับพี่
ก็ซื้อของพี่ไปก็ดูแลให้
ดูแลให้หมดเลยครับ
ครับ เฮ้ยแม่ดีนะ
ใช่
ดีนะอย่างอันเนี้ยพี่อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย
อันนี้เขาเรียกแค่นอนห้อยขาครับ
ก็คือขึ้นไปนั่งทานข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
หลังนี้6,500ครับพี่
กว้างยาวเท่าไหร่นะพี่
2 เมตรคูณ2 เมตร 20ครับ
2 เมตรคูณ2 เมตร 20
ด้านกว้าง2 เมตร 20
อ๋อที่บอกห้อยขาคือห้อยขาตรงนี้เปล่า
ใช่ครับ
ขึ้นไปนั่งแล้วห้อยขา
ใช่
ใช่นั่งกินกาแฟจิบกาแฟ
โอเคเข้าใจแล้วอย่างสมมุติริมนี้เป็นน้ำ
ใช่ครับหน้า
แล้วก็นั่งห้อยขาลงมาอ๋อ
ขาลงมา
ราคานี้คือถ้าอยู่ในเขตใกล้ๆก็คือไปส่งให้ฟรี
เขตนครปฐมส่งฟรีครับ
กี่กิโลอ่ะพี่
50 กิโลครับ
อันนี้สวยนะแม่
ใช่
เนาะ แล้ววันนี้อ่ะพี่
หลังนี้มันเป็นบ้านต่อเป็นตัวต่อกับบ้าน
อ๋อหลังโน้น
แต่ถ้าลูกค้าซื้อแยกก็มีขายครับ
ครับเพราะจริงๆเขาจะมาเป็นเซต
ใช่ครับ
เขาจะมาเป็นเซตนะครับ อุ้ยแม่สวยว่ะอันนี้มันไทยบ้านของจริงเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมแล้วราคาคือจับต้องได้
อืม อืม
เนาะ แล้วอย่างหลังนี้อะพี่ หลังนี้พื้นที่เท่าไหร่ครับ เนี่ย
หลังนี้ตัวห้องจะ ขยายขึ้นมาครับ2 เมตร 20คูณ3 เมตรครับตัวห้องเต็มนะครับอันนี้
คำว่าห้องเต็มคือยังไงอะพี่
ลูกค้า เนี่ยครับลูกค้าเขา เพิ่มพื้นที่ก็คือปูลำแพงด้านนอกพื้นที่เต็มเลยครับเพื่อให้ตัวห้องมันกว้างครับ ไม่ค่อยไม่เน้นระเบียง
อืม ครับ
ตัวห้องกว้าง
อันนี้นอน3 คนได้นะพี่เนาะ
นี่สบายเลยครับพี่
เนาะ
ครับ
3 คนสบายเลยพื้นก็คือให้ไปเป็นแบบนี้เลย
ครับ ถ้าไม่ชอบสามารถปูเป็นไม้อัดได้ครับพี่
ราคาเพิ่มไหมครับ
เพิ่มอีกประมาณ1,000ครับพี่
1,000 บาทได้เป็นพื้นไม้อัดแล้วถ้าเกิดเราจะติดแอร์พี่
ใช่ ติดแอร์ก็ต้องเพิ่ม ปลูกด้านในเข้าไปครับพี่
ครับ
ก็เพิ่มอีกประมาณ6,000 บาทครับพี่
ครับ
ครับ
ก็คือดีเลยติดแอร์อยู่สบายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับติดแอร์ได้เลยครับ
เออถือว่าดีมากเลยนะ ชอบตรงที่แบบมีบริการอ่ะแม่ สมมุติว่าเอ้ย เราไม่ค่อยได้มาเรากลัวมอดใช่ไหม โทรมาเขามีบริการไปฉีดให้
ค่ะ
แล้วก็คิดเงิน
อืม
หลังคาอยากเปลี่ยนเขาก็ไปเปลี่ยนให้ได้นะครับ
ใช่ ถ้ามันรั่ว
service หลังการขายถือว่าดีมากเลยเฮ้ยโอเคมากเลยนะ
ใช่
น่าสนนะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ที่บุแล้วเป็นยังไงนี่
ใช่แอร์มันจะไม่ออกไง
เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับทุกคน นี่เลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ว่ายังทำไม่เสร็จนะเดี๋ยวให้ดู อ๋อเขาจะบุไว้อย่างนี้แม่
ใช่แอร์ไม่ออกแน่นอน
แอร์จะได้ไม่ออก เราอยู่ก็เย็นอยู่ในนี้เลย
ใช่
ก็ถือว่าดีนะ
อืม
อันนี้เพิ่มอีกประมาณ 6-7 พัน
อ่า
ใช่ไหมแม่ เฮ้ยถือว่าดีนะ ถ้าถามว่าซื้ออย่างนั้นไปเสร็จไปวางไว้ปลายที่มันก็น่ารัก
ใช่เพราะว่าเราทับสวนไง
ใช่ครับใช่เราก็ไม่ได้มานอนบ่อยนานๆมาทีเราก็ต้องประหยัดไว้ก่อน
เออ ใช่
มาถึงปุ๊บเราก็เปิดแอร์เข้าไปนอนได้ปลูกต้นไม้ร่มรื่นมันก็อยู่ได้แหละแม่เนาะ
ใช่
ในราคาที่ประหยัด
ค่ะ
ถ้าไปโดนน็อกดาวน์นี่ก็ต้องมีหลายแสนอีกนะ
ใช่
แต่เดี๋ยวขอมาดูตรงนี้ก่อนละกันพอดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันชอบอ่ะมัน match กับที่ที่เราจะไปสร้างอยู่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูหลังนี้หลังนี้น่ารักมากเลย
นี่เป็นบ้านราคาประหยัดครับ
นี่
12,900สำหรับคนงบน้อยครับแต่อยากมีบ้าน
เท่าไหร่นะ
12,900 ครับ
12,900ก็มีบ้านได้แล้วแม่เดี๋ยวนี้
อืม
เฮ้ยดี เฮ้ย
นี่มีชานระเบียงให้
อ่า
80 เซนครับ แล้วมีตัวห้อง2 เมตร2 เมตร 20
ครับ
ครับ
อันนี้ใช้คำว่าบ้านราคาประหยัด
ครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปชมหน่อยนะฮะ
ได้
เข้ามาแล้วมันก็ไม่ได้เล็กนะสองคนนอนสบายเลยนะ
ใช่
เข้ามาดูก่อนแม่ แล้วนี่ไม้ขัดเขาวางอย่างนี้เลยนะหน้าต่างเขาอะ
นี่แบบทางเล็ก
อันนี้หลังเล็กราคาประหยัดนะ10,000 กว่าบาทนะ เฮ้ยมันอยู่แบบพอเพียงได้เลยนะแม่เนาะ
อืม
แล้วก็ด้านนอกเขาก็จะเคลือบให้ใช่ไหมครับ
เลือกครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเขาบอกว่าจะเคลือบให้น้องบอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาโดนฝนโดนอะไรแบบนี้อาจจะขึ้นราได้นะครับแล้วก็สามารถจ้างไปพ่นแยกได้นะครับ ถือว่าโอเคอ่ะแม่ อันนี้เรามาดูแค่ส่วนเล็กๆเองนะ
ใช่เพราะว่า คือเหมือนเขาสร้างเสร็จแล้วเขาก็ไปส่งไง
อันนี้ทำตามออเดอร์เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็ร้านนี้ก็ใหญ่อยู่นะนครชัยศรีเขามี2 สาขานะดูใน Facebook มาแล้วมีเพชรบุรีด้วยใช่ไหมฮะ
นี่ครับท่ายาง
เอาอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยววันนี้เรามาดูก่อนเพราะว่าที่เรายังไม่ได้ถม
ใช่ อืม
แต่เบื้องต้นแหละถ้าเราจะสั่งจริงๆอ่ะ ไอ้ที่นั่งอย่างเงี้ยเราต้องมีละอันหนึ่งถูกไหมแม่เอาไปหลบแดดก่อนใช่ไหมครับแล้วก็
อ่า ใช่
ถ้าขุดบ่อแล้วอาจจะมีตรงโน้นชิงช้าหรือไม่ถ้า
อืมอืม ก้าวเนี้ยไปไว้ใกล้ๆบ่อ
ใช่ เอ๊ะผมถามนิดนึงพี่สอบถามนิดนึง
ครับ
อย่างสมมุติเราอยากได้เป็นแคร่อย่างนั้นน่ะแล้วหลังคาเป็นจั่วได้ไหม
ได้ครับพี่จั่วก็จะเป็น ตรงกระบะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเอาเป็นแคร่แล้วจั่วลงอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมมีทรงให้เลือก
มีให้เลือกครับ
เข้าไปดูหน้าเพจได้เลย
ได้ครับ
ครับผมอ๋อพูดง่ายๆเลยอยากได้ไงสั่งเข้าไป
ใช่เดี๋ยว
คุณอยากได้แบบไหนคุณบอกเดี๋ยวผมผลิตให้แล้วไปส่งให้ก็คิดตังไปพี่ก็บอกผมทำไม่ได้หมดแล้วพี่มีตังค์อะจบอะอยากได้ไงขอให้บอกใช่ไหมฮะ
เออ
เพราะว่าก็แข็งแรงนะแม่นะ
มันก็ไม่ดิ้นนะ
ใช่มันก็แข็งแม่ไม้ไผ่มันต้นใหญ่
เออ มันแบบไม่ได้ขึ้นมาแล้วแบบมันอื้อนะมันแบบว่า
มันแน่น
แน่นใช่
แล้วราคาเขาไม่ได้แรงนะแม่จับต้องได้ถ้าถามว่าเป็นบ้านสวนแล้วแบบเอ้ยเราปลูกผักเราเหนื่อยๆเราเดินกลับไปกระต๊อบเราไม่ไหวก็นั่งพักปลายที่เราได้ใช่ไหม
อืม อืมใช่
เอาไปวางให้2-3 จุดนี่คือโอเคเลยนะ
นั่งเอาแก้วน้ำเอาอะไรวางรออย่างงี้ก็ได
ใช่ เนาะ
้
เดินเหนื่อยๆปุ๊บ มานั่งพักอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วตัวบ้านนะแม่
คือบ้านโอเคนะ
สองหลังเนี่ยแม่ว่าหลังไหนน่ารัก
เราต้องเอาหลังนี้เราต้องเอาหลังใหญ่หน่อย
แล้วบุกข้างในใช่ป่ะ
ใช่
มาเดี๋ยวมาดู เนี่ยแม่ดูไม้ค้ำเขาดิโอ้โห คลาสสิกมากนี่ค้ำอย่างนี้แล้วก็ใส่กรไว้ข้างในเขาบอก
ใช่ ก็โอเค
แต่เราไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรไงเหมือนสมมติวันไหนไม่อยากกลับกรุงเทพเดี๋ยวนอนนี่คืนหนึ่งเอาแอร์ที่เรากางเต็นท์น่ะเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจาะรูระบายความร้อนออก
ใช่ อืม อืม
ถูกไหมแม่
ใช่
เนาะเจาะเลยปุ๊บ เอารูออกแค่นั้นพอเราไม่อยู่เราก็หาสกอตเทปเลยมาปิดไว้พอเรามาแล้วแค่เสียบออกแล้วเอาแอร์เข้าใน
ใช่ หรือไม่ก็เจาะนี่แล้วให้มันพับออกไงเออ
ใช่เพราะว่านอน3 คนนอนได้นะพ่อแม่ฟิวนะ
ได้นอนได้หรือเราจะเพิ่ม อีกเมตรหนึ่งก็ได้
ใช่ไหมเอาหลังใหญ่กว่านี้
ใช่เอาแบบ3 เมตรคูณ4 เมตรก็ได้
เนาะแล้วเขาบอกว่าถ้าพื้นเดินขึ้นมาออดแอดออดแอดเราเปลี่ยนเป็นไม้อัด
อืม อืม
เพิ่มอีกไม่เท่าไหร่ก็ยิงไม้อัดปูไปเลย
ใช่
เนาะ
อืมแล้วตรงนี้ก็ปลูก ปิดช่องระบายหมดเลย
ใช่แล้วก็เอาแอร์เข้ามาเราก็อยู่ได้สบายนะเนี่ยแม่คือบางทีเราก็คิดในเฮ้ยถ้าเราไปปลูกบ้านแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่ชอบ
ใช่
เราไม่อยากอยู่เราเบื่ออะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องสูญเสียเงินเยอะ แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่เรารู้สึกมีความสุขกับการทำสวนเรารักที่นี่เราชอบที่นี่เราก็ค่อยปลูกใช่อันนี้เหมือนเอาไปชิมก่อนว่าเฮ้ยบรรยากาศจริงๆมันเป็นยังไงมันน่าอยู่ไหม
ใช่ ค่อยปลูก ค่ะอืม
โอเคอยู่นะแม่เนาะ
โอเค แล้วเข้ามามันไม่ได้ร้อนมากไง
ใช่เพราะมันคือหลังคามุงจากมันไม่ร้อนมันไม่เหมือนเหล็กสังกะสีที่มันดูดแดด
อืม อืม ใช่ใช่
เนาะ เนี่ยพื้นเพินอะไรเขาก็ดีแต่แค่ว่าถ้าเราจะติดแอร์จริงเราต้องบุ
เรา ใช่เราต้อง
เก็บ
ประกอบเพิ่ม
ใช่ให้มันเรียบร้อยนะอ่ะไปเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างดีกว่า อันนี้เขาก็โอเคนะแม่
อ่า
คือที่บอกว่าหลังเนี่ย
28,000
28,000ไม่ได้แค่บ้านนะ
มันคือสองชิ้นมันคือสองชิ้นนี้
มันคือชิ้นนี้ด้วยนะทุกคนเอามาต่อติดกัน
อ่า ใช่
แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ก็เป็นระเบีย
อืม
งนั่งเล่นได้ละ
ใช่
มันก็ไม่เล็กนะ
หลังใหญ่นะ
ใช่แม่สวยด้วยนะ
อืม
ตอบโจทย์อยู่นะพ่อว่านะ แต่พ่อชอบตรงที่เขาบอกว่า ถ้าเราไม่อยู่อ่ะมอดขึ้น
อ่า
มอดอาจจะมีมอดแต่ให้เอาน้ำยาไปฉีดถ้าสมมติ เราไม่มีเวลาเราก็โทรพี่ครับรบกวนเข้าไปฉีดให้ด้วย
ใช่เขา service
ใช่เขา service ก็ค่าบริการก็400-500ก็ให้เขาไปฉีดอ่ะดูแล2 เดือนที3 เดือนที
อันนี้ต้องดูระยะทางด้วย
ใช่แต่ว่าถ้าเราซื้อเขาก็ส่งฟรีเขาวิ่งไปทำให้ได้ก็ถือว่าดีนะ
อืม
เราใช้น้ำยาอัดแล้วก็อย่างหลังคงหลังคาเงี้ย ถูกขาดรั่วก็มีบริการวิ่งเปลี่ยนให้ก็ถือว่าโอเคนะแม่
เปลี่ยนได้ อืม โอเค
เนี่ย อันนี้พ่อชอบนะ แม่ว่าไหมเอาสองหลังมาต่อติดกันนี่ไม่เล็กนะข้างบนเนี่ยถ้าเราขยายเพิ่มอีกหน่อยนึงออกไปอีก1
ใช่
เมตร กว้างไปอีก 1 เมตรก็ได้หลังใหญ่นะ
เนี่ย ใช่
เนาะ
มันก็จะสบายกว่านี้
ใช่ไม่อึดอัด
อันนี้มัน2 เมตร
กว่า
50
จำไม่ได้แล้วแต่2 เมตรกว่านี่แหละ
แต่ถ้าเราเอา3 เมตรคูณ4 เมตรหลังใหญ่
4 เมตรได้ใหญ่ ใช่ราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
อ่า
เนาะแต่อันนี้ชอบนะน่ารักดีนะมาเดินดูแล้วมันรู้สึกว่าไอเดียมันไปได้ไกลอ่ะเพราะว่า ดูแล้วอ่ะ มันสั่งได้อยากได้กว้างยาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่แบบให้ข้อมูลถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่สนใจฝากร้านได้เลยครับ
ครับ ครับ ร้านต้นแก้วซุ้มไม้ไผ่นะครับแยกนครชัยศรีครับอยู่ตรง ถนนเพชรเกษมนะครับพี่ อ่า วิ่งมาจาก ทางเข้าเมืองนะครับพี่นี่ครับอยู่เส้นตรงตีนสะพานพอดี
อ่ะได้เอาเพจขึ้นมาด้วยอ่ะนี่เลยพูดง่ายๆถ้ามาไม่ถูกโทรมาแผนที่มี
ครับ ได้ครับ
LINE แอดมีทุกอย่างมีครบหมดก็ลองแวะเข้ามาดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ